กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็เพิ่งมาถึงที่ทำงานนะครับผมก็ ปกตินะวันจันทร์เนี่ยจะเป็นวันที่แบบว่ามีรถลงบ่อยมากนะเพราะว่าวันอาทิตย์เป็นวันหยุดแล้วเขาชอบมาส่ง นะฮะแล้วก็วันจันทร์เนี่ย ผมก็จะมาทำงานก็มาเห็นนะเดี๋ยววันนี้ลองไปดูกันซิว่ามีรถมาลงเพิ่มเติมไหมนะครับก็วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ หกนะครับเดือนกันยายนนะไปคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกันครับผม อันนี้ก็ มีแต่คันที่ลงก่อนหน้านี้แล้วนะครับผม เราไปดูคันที่จะลงใหม่ซิ นี่ มาลงจริงๆครับคุณผู้ชม ประมาณ สามสี่ คันเดี๋ยวเราไปดูกันว่า มีรุ่นอะไรบ้างนะแต่ที่เห็นแล้วเนี่ย มีแต่สีขาวทั้งหมดเลย นะสีอื่นไม่มีเลย <laughs> ทำไมมันมีแต่สีขาว โรงงานเขา สีอื่นหมดหรือเปล่าเนี่ยเลยฉีดสีขาวมาอย่างเดียว นะครับ ก็ เป็นแคปนะครับตัว S หนึ่งคัน นะครับแคปตัว S หนึ่งคันส่วนแคปนี่เดี๋ยวนี้ต้องดูนะมีเครื่อง สามพัน มีเกียร์ธรรมดามีเกียร์ออโต้นะครับมีหลายแบบนะเราตัดสินแค่ภายนอกไม่ได้ สี่ประตูนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับสี่ประตูตัว S นะมีสองเกียร์นะครับเกียร์ธรรมดากับเกียร์ออโต้นะครับเรามองแค่ภายนอกตัดสินไม่ออกอย่างแน่นอน นะครับแล้วก็อีกคันหนึ่งที่ลงมา นี่เลย ตัว Z นะครับตัว Z นะเดี๋ยว ไปสแกนนิ้วกันก่อนครับคุณผู้ชมนะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละคันนะที่ลงมาเนี่ยเป็นรุ่นอะไรเกียร์อะไร นะครับเผื่อว่าเป็นรถของ เอฟ ซี ท่านไหน เดี๋ยวเซลล์ก็น่าจะโทรแจ้งหลังจากที่เขา ตรวจสอบรถนะครับเพราะว่า เพราะว่ารถพวกนี้นะคุณผู้ชมนะครับก็จะ เขาเรียกว่าอะไรขายเลยไม่ได้ต้องตรวจสอบก่อนนะครับนี่แล้วก็มีคันนี้อีกคันหนึ่ง สีบรอนซ์เงินนะครับตัวแคปตัว S นะครับที่เข้ามานะ อันดับแรกเลยเดี๋ยวเราดูคันนี้ก่อนละกัน นะ คันนี้เป็นตัว Z นะครับตัว Z นะดูจากด้านท้ายที่เมื่อกี้ผมพาดูแล้วก็ ลายล้อแม็กนะครับถ้าตัว Z เนี่ยจะเป็นลายล้อแม็กตัวนี้ ขอบสิบแปดนะครับจากโรงงานยางสองหกห้าหกสิบ นะครับเป็นยาง Bridgestone นี่แบบนี้เลยแล้วก็ จะได้พวกไฟหน้าโปรเจคเตอร์กระจังหน้าโครเมียมมานะครับ นี่ส่วนด้านในเปิดได้ไหมเนี่ย กุญแจไม่มีนะครับ ส่วนด้านในคันนี้นะครับเป็นเกียร์ออโต้ครับคุณผู้ชมนะ เป็นเกียร์ออโต้นะครับหน้าจอก็ขนาดเจ็ดนิ้วนะฮะ คันนี้นะ ราคาค่าตัวนะครับ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท หรือถ้าเป็นสีขาวมุกอย่างนี้ต้องบวกเพิ่มเข้าไปอีก เจ็ดพัน นะครับ ก็จะเป็น เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ก็จะได้รถรูปทรงแบบนี้เลย สี่ประตูยกสูงนะครับ เกรดตัว Z นะ สวยงาม แล้วก็เป็นรุ่นขายดีมากรุ่นหนึ่งเลยนะ ผมจะบอกให้ตัว Z ผมว่าขายดีที่สุดแล้วปะ สำหรับ สำหรับโชว์รูมผมละกัน อ่ะ โชว์ เพราะว่าผมไม่รู้ว่าภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคตะวันออกเป็นยังไงนะ แต่ของผมเนี่ยโคราชบุรีรัมย์เนี่ยตัวเนี้ย มาแรงสุด ชั่วโมงนี้ของอีซูซุเลยนะฮะ โอ้โห ผมไม่ดูอะไร โอ้โห งามไปเลย ดูนะฮะ โอ้โห ต้องล้างใหม่หมดครับคุณผู้ชม ถามว่ามัน มัน มันแปลกไหม มันไม่แปลก แล้วมันก็เป็นอะไรที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับคุณผู้ชม เพราะว่า คันนี้นะ ที่มาเลอะอย่างเงี้ย ผมว่าอยู่ด้านหลังของล้อรถ เทรลเลอร์ นะครับ เพราะว่าเวลาฝนตกอ่ะ คันที่อยู่ด้านหลังอ่ะ มันจะโดนน้ำที่ดีดออกมาจากล้อรถ รถเทรลเลอร์เนาะ มันจะม้วนขึ้นเนี่ย แล้วก็จะเป็นสภาพแบบเนี้ย ผมว่าคันนี้อยู่หลังล้อเลย นะครับ เนี่ย มันถึงได้ ขึ้นมาขนาดนี้นะครับ คันนี้เป็นสี่ประตูตัว S เกียร์ธรรมดานะครับ คุณผู้ชม เกียร์ธรรมดา ราคารถก็จะอยู่ หกแสนแปดหมื่นหกพัน บาทนะครับ นี่ นะ มีสองสีให้เลือกนะครับ สำหรับคันนี้ก็จะมี มีสีขาวแล้วก็มีสีบรอนซ์เงินนะ สีบรอนซ์เงินก็จะเฉดประมาณนู้น คันแคปคันนู้นนะครับ นี่ก็ลักษณะของไฟหน้าก็จะเป็นแบบนี้เลย กระจังหน้าสีเทาไฟหน้า multi-reflector นะครับ แบบนี้เปลี่ยนล้ออีกหน่อยอร่อยแน่นะฮะ สำหรับรุ่นนี้นะ อีกคันนึงนะครับ ก็จะเป็นแคปตัว S นะครับ ซึ่งแคปตัว S เนี่ยเราก็ต้องดูนะฮะว่า คันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย หรือเครื่องยนต์ สามพัน แต่ว่าอย่างเวลาผมดูเนี่ย เราดูที่รหัสรถก็ได้นะ แผ่นเพจอย่างเงี้ย ถ้ามันเป็น ที เอฟ อาร์ แปดสิบเจ็ด อย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะเป็นเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย แต่ถ้าเป็น ที เอฟ อาร์ สี่สิบ มันจะเป็นเครื่อง สามพัน แต่คันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ แล้วก็เป็น เกียร์ ธรรมดา นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา ราคา หกแสนห้าพัน บาท นะ โดยคันนี้ก็จะมีให้เลือกสองสีเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะมีขาวกับบรอนซ์เงินนะครับ นี่ อันนี้สีขาว อันนี้ก็ ผมว่าคันนี้น่าจะจอดต่อคันนี้มา เชื่อผมไหม เนี่ย คันนี้มันโดนท้าย คันนี้โดนท้ายเยอะ นี่ แล้วมันก็ลามมาหน้าคันนี้ แล้วมันก็จะเลอะอยู่แค่ประมาณนี้ <laughs> เป็นคราบน้ำเห็นไหม <laughs> เอาจริงๆ ผมว่ามันจอดต่อกันมาเชื่อผมนะฮะ น่าจะอยู่แบบ น่าจะอยู่จังหวะตรงช่วงล้อพอดีอ่ะ เนี่ย รอยต่อตรงเนี้ย อยู่ช่วงล้อหลังพอดีอ่ะ มันเลยม้วนขึ้นมา อันนี้มาครึ่งคันหลัง อันนี้มาช่วงหน้านะครับ นี่ ส่วนอีกคันนึง สีบรอนซ์เงินเนี่ยผมพาไปดู แต่ว่าอันนี้คันนี้มาลงนานแล้วนะคุณผู้ชม นี่ใส่ล้อเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยววันนี้ติดฟงติดฟิล์มก็กำลังติดใกล้จะเสร็จแล้วนะครับสำหรับคันนี้นะ นี่ กำลัง ตัดฟงตัดฟิล์มนะครับ แล้วก็สีบรอนซ์เงินก็จะเฉดประมาณนี้ คันนี้ก็เป็นเกียร์ ธรรมดานะครับ เฉดสีบรอนซ์เงินก็จะประมาณนี้เลย ต่างกับสีขาวอยู่ประมาณนี้ นะครับ ก็ถ้าใครอยากได้สี เทาๆนิดนึง แต่ไม่อยากถึงกับเทาดำก็เป็นบรอนซ์เงินก็สวย นะครับ แต่ถ้าเกิดชอบขาวตัวเตี้ยเนี่ยมันจะมีแต่รถขาวธรรมดานะครับคุณผู้ชมมันจะไม่มีขาวมุกนะ ส่วนสีขาวมุกกับขาวธรรมดาความต่างจะอยู่วันนี้ครับ ขาวธรรมดาเนี่ยมันจะออกขาวแบบขาวโบ๊ะอะฮะ นะขาวโบ๊ะเลย นะ ส่วนอันนู้นจะออกสีมุก มุกของอีซูซุเนี่ยมันจะเป็นมุกเหลืองเห็นไหมสีมันจะเหลืองเลย ฉะนั้นนะ ถ้าท่านใดซื้อสีขาวมุกไม่ต้องถามนะว่าอนาคตมันจะเหลืองไหม เพราะมันเหลืองตั้งแต่ออกไปแล้วครับ <laughs> นะ แต่ว่ามันมันไม่ได้เหลืองแบบเหลืองแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรสีที่แบบว่ามันโดนแดดแล้วเหลืองเหลืองอะไรมันเหลืองเพราะสีเคลือบมันเป็นมุก เนื้อสีมันเป็นมุกนะครับนะ ฉะนั้นถ้าท่านซื้อสีขาวมุกนะครับ ท่านเหลืองไปตั้งแต่ออกเลยนะฮะ โอเคนะ แต่จะไปแปรงฟันใส่ยาสีฟันแฟงให้มันหายเหลืองก็ไม่ได้ เอ้ยไม่ใช่อันนั้นมันฟัน <laughs> นะครับผม โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้นะ เดี๋ยวผมขอตัวไปสแกนนิ้วก่อนแล้วกันนะครับ ก็ลงมาทั้งหมด สามสี่ คันนะวันนี้เนาะ ก็เดี๋ยวเขาตรวจรถสอบรถเสร็จถ้ามีรถลูกค้าท่านใดเดี๋ยวเซลล์ท่านจะโทรหาจริงแต่ว่า ผมคิดว่านะ ยังไงลูกค้าบางคนรู้ตัวอยู่แล้วครับ เพราะว่าเราอะพอเห็นตัวเลขรถออกมาเราจะโทรแจ้งก่อนเลยนะครับ ไม่ได้รอรถลงแล้วค่อยโทรแจ้งนะ โอเคผมก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ